สวัสดีครับทุกคนผมปายครับ ยังอยู่กับของใหม่ในซีซั่นหกนะฮะมาเป็นเรื่องปืนบ้างดีกว่า เดี๋ยวเอาปืนแรกใน Battle Pass ก่อนแล้วกันนะฮะปืนนี้เป็นปืนลูกซอง ปืนนี้ก็คือจุดสี่หนึ่งศูนย์ Ironhide นะฮะหรือชื่อจริงมันคือ Henry จุดสี่หนึ่งศูนย์ ตอนแรกในซีซั่นหกที่ผมบอกว่ามันคือหนึ่งแปดแปดเจ็ดทรงมันเหมือนกันไง ตอนแรกผมก็เดาไปก่อนแล้วว่ามันคือหนึ่งแปดแปดเจ็ดแน่ๆ แต่พอดูอีกทีกระสุนมันใช้จุดสี่หนึ่งศูนย์เพราะชื่อมันก็บอกอยู่ ก็เลยไปดูอีกทีอ๋อไม่ใช่หนึ่งแปดแปดเจ็ดมันคือ ไอ Henry จุดสี่หนึ่งศูนย์นั่นแหละ เพราะลูกซองแบบ Lever Action อะถ้าในเกมส่วนใหญ่เราก็จะเจอแต่แบบหนึ่งแปดแปดเจ็ดใช่ป่ะ ถ้าใครเล่นแบบ Modern Warfare สอง Modern Warfare สามอย่างเงี้ยไอ ลูกซองแบบ Lever Action อะมันก็มีแค่ปืนนี้ปืนเดียวเว้ย ลูกซองปืนเนี่ย มันเป็นลูกซองที่เน้น aim down sight นะเว้ย คืออารมณ์มันอะมันไม่เหมือนเล่นลูกซองเลยเว้ย มันเหมือนเล่น เอ็ม เค ทู ใน Modern Warfare เลยอะมันประมาณนั้นเลยอะเพราะปืนเนี่ยอายิง hip fire อะโอกาสนัดเดียวตายอะแค่สี่เมตรเท่านั้นเว้ย เออ แล้วสี่เมตรมันก็แค่นิดเดียวอะถ้าจะเอานัดเดียวชัวร์ๆคือต้อง aim down sight อะแต่ถ้าลูกซองแบบ Lever Action อย่างเงี้ยที่มันเน้น aim down sight อะจริงๆก็มีนะใน Black Ops สามปืน Argus อะอันนั้นคล้ายๆกันเลย คือยิง hip fire อะนัดเดียวไม่ค่อยจะตาย มันต้องยิงแบบ aim down sight ถึงจะตายอะ Argus ให้อารมณ์ประมาณนี้เลยอะเหมือนเล่น Marksman Rifle อะ แล้วปืนเนี่ยถ้าแต่งเน้นระยะนะ กระสุนอะมันจะหายที่ สามสิบเอ็ด เมตรด้วย นั่นหมายความว่าระยะศูนย์ถึง สามสิบ เมตรน่ะถ้าเอง aim down sight แล้วยิงน่ะโดนแน่ๆเว้ย แต่ถ้าจะเอานัดเดียวตายอ่ะ มันสุดประมาณ สิบเจ็ด นัด ถ้าเน้นแต่ง damage range สุดเลยนะ ของปืนเนี่ย ไป test หลังไมค์มาละ แต่ก็ต้องยิงโดนเต็มๆอ่ะ แล้วน่าจะยิงช่วงอ่าอกด้วยมั้งถึงจะนัดเดียวตาย ถ้ามันอยู่ในระยะ แต่บางทีถ้ายิงเฉียวๆหรือยิงอาจจะต่ำลงไปอ่ะ อาจจะมีสองนัด shotgun แต่งแปดไม่ได้อยู่แล้วก็คือเล่นแค่แบบไม่แต่งกับแต่งห้าก็พอ ฮะ Dark Matter กันเหนียว ฝาจักรนอกตีบวก อ่า มา map ใหม่ดีโปรแกรมสองสี่ทับเจ็ดไปอ่าดีโปรแกรม โอ้ มีรูปสติปโผล่มาเลย map ที่โคตรจะไม่ปกติ โคตรจะไซไฟเลย ปุ๊บ โอ้ โคตรชอบ โคตรชอบการเปิดตัวมากๆ โอ้โห อ่ะเดี๋ยว test fire rate นะ ค่อนข้างช้านะ fire rate มันอะแต่ถ้ายิงโดนมันก็คุ้มอยู่อะ โอ้ยเนี่ยก็ไม่ตายเลยเนี่ย มันต้อง quick scope จริงๆเว้ยลูกซองอันเนี้ย เออ อะไร อืมอืม เอ็ม เค ทู เอ็ม เค ทู มันต้องเล่นแบบ เอ็ม เค ทู จริงๆเว้ยปืนเนี่ยโอ้แล้วอะไรคือ มาเกิดตรงนี้ อะไรล่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยห้าตัวห้าตัวอือหือ เฮ้ยประตูประตูพรึบ ไป อือหือขาวจั๊ว ยิงอะไร ยิงอะไร อืมอืมระยะใกล้อย่างนี้ก็นัดเดียวตายดิ โอ้โหสไน อืมอืม ระยะอย่างนี้ก็โดนนะครับ โอ้ อุ้ยไม่โดน อืมอืม เนี่ยขนาด aim down sight บางทีนัดเดียวยังก็ยังไม่ตายเลย นี่ก็ถอยกัปตันไพกัปตันไพกัปตันไพ เอาจริงอ่ะถ้านัดแรก aim down sight โดนแต่ไม่ตายนัดที่สองก็ hip fire ก็ได้ อืม อืม เฮ้ย โอ้โหเยอะโอ้โห อือหืออือหือ อ๋อคือไม่ตายไม่รอดไม่รอดไม่รอดคือ ยังโดนอ่ะระยะนั้นอ่ะ long shot อ่ะ คือปืนเนี่ยถ้าระยะไกลอ่ะมันรับประกันสองนัดตายแน่ๆเว้ย โอ้แต่เนี่ยเห็นป่ะขนาดกินใน aim down ไอ้ hip fire ระยะแบบแทบจะใกล้อ่ะก็ยังไม่ตายเอาละ แต่งปืนกันดีกว่ามาอย่างแรกผมเอาบาเรลก่อนเลยอ่าตัวนี้ ยี่สิบสองจุดสาม Ranger นะฮะเอา Damage Range สามสิบสามเปอร์เซ็นต์แต่เสีย Aim Walking Movement Speed สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างที่สองนี่ก็ Muzzle นะฮะตัวนี้ Infantry V Choke เอา Tighter Aim Down Sight Spread สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะฮะก็คือเวลาเรา Aim Down Sight แล้วยิงไปนะกระสุนมันจะเกาะกลุ่มมากขึ้นอย่างที่สามนี่ก็ Handle นะฮะเป็นตัวนี้ Airborne River Wrap นะฮะเอา Reload Quickness ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Aim Down Sight Speed สามสิบเปอร์เซ็นต์ Freeze Resistance เก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเสีย Shooting Movement Speed กับ Sprint to Fire Speed สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็อย่างที่สี่ Stock เป็นตัวนี้ No Stock เอา Sprint to Fire Speed สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่เสีย Hip Fire Accuracy สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนอย่างสุดท้ายผมเอาเป็นตัว Magazine นะตัวนี้ Standard แปด Round Tube นะฮะจัดมาเลย แปด นัด Optic นี่มันก็ไม่ได้บังอะไรเนาะตัวไอ้ Iron Sight มันอะแล้วก็ Body นี่ถ้ายิง Hip Fire นี่อย่าหวังเลยนะหรือบางคนถ้าอยากจะเอาเป็นตัว เอส โอ เอฟ Target Designator ที่จะเพิ่ม Level Distance ของ Aim Down Sight นะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ถอด magazine มาใส่ตัว body ก็ได้ ถ้าใครเล็งระยะไกลแล้วไม่เห็นตัวก็เอาเป็นตัวนี้ก็ได้เผื่อแบบมันแอบแล้วมันขึ้นชื่อไง แต่ถ้าใครที่ตาดีก็ไปใส่กระสุนก็ได้ เออ มันจะได้ยิงต่อเนื่องดีกว่า เหตุผลที่ปืนเนี่ยผมไม่เอาบาเรลสุดท้ายอ่ะ เพราะว่ามันเพิ่ม damage สิบเปอร์เซ็นต์ก็จริงเว้ย แต่ แทบไม่ต่างอะไรกันเลย แถมระยะ damage range อะตกเยอะกว่าไอตัว ยี่สิบสองจุดสาม Ranger มากๆ ต่างกันแค่นิดเดียวตรงที่ว่าบาเรลทุกตัวยกเว้นบาเรลสุดท้าย ถ้าใส่ละ มันจะยิง hip fire นัดเดียวตายแค่ในระยะ สี่ เมตรทุกตัว แต่ถ้าใส่เนี่ย ยี่สิบสี่จุดสอง และ Tac Force เนี่ย มันจะยิง hip fire นัดเดียวตายแค่ ห้าจุดห้า เมตรเท่านั้นเว้ย ไม่ต่างอะไรกันมากเลย แล้วถ้าใส่มาเนี่ยมันก็ลด damage range ไป สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโคตรเยอะเลยนะ แล้วบาเรลสุดท้ายอ่ะถ้าใส่อ่ะกระสุนมันหาย สิบเก้า เมตรเว้ย ซึ่งไอ้บาเรลสี่อ่ะมันหายได้ สามสิบเอ็ด เมตรอ่ะ <laughs> ต่างกันแบบสิบ สิบกว่าเมตรอ่ะ เออ ผมก็เลยลองเล่นดูแล้วแต่งแบบนี้ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้ว อ่ะดีบวกกันกันอีกรอบนึง อ่ะฉากเปิดตัวอย่างนี้พรึบ <laughs> อืม เร่งเร็วขึ้นเนาะ แต่ก็ยิง fire rate เหมือนเดิม จริงๆอ่ะถ้าเพิ่ม fire rate มันก็ไม่ต่างอะไรกันมากอ่ะ เฮ้ย มาทำอะไรตรงนี้หนุ่ม โอ้โห อุ้ย ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย อืมหือ อืมนอนเนียนเลยพ่อหนุ่ม อุ้ย นี่เฮียนี่นัดเดียวตายถ้ายิงเต็มตัว นี่ไง ตัวปิวไปดิอุ้ย อ้า โอ้โห มาเชล แต่บางทีก็ขึ้นอยู่แล้วแล้วแต่ map ด้วย ถ้า map ที่มันมุมมันเยอะอาจจะแพ้ทางพวกดักก็ได้ โอ้ อืม headshot โอ้ ขวานเต็มหน้าเลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย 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 ดักเหรอ ดักคิวไอ้หนุ่ม อ่ะ ดักมั่งดิ เผื่อมีใครจะ warp เข้ามา นี่ไง นี่ไง มีด้วย มีด้วย อุ้ย อย่างเนี้ยเนี่ย ระยะอย่างนั้น ยังโดน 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 อืม อืม ไม่โดนสักทีสิวะ อือหือ อุ้ย โอ้ย โอ้ย ไม่ตาย โอ้ย คือถ้าเรานัดเดียวตายชัวร์ๆต้องยิงช่วงอกอ่ะ แต่ถ้าแบบยิงช่วงท้องเนี่ย บางทีก็ไม่ตาย ไอเวลาเอ็นเราไซส์อ่ะ แล้วมันอยู่ตึก มันอยู่มันตึก มันอยู่มันตึก วาร์ปนะ วาร์ปนะ โอ้ย พลาด โอ้ย โอ้โห มันเอา Street Sweeper งัดมาเลยวะ เกมไว คืออย่างว่าแหละ ปืนมันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่ map ด้วยอ่ะ ถ้า map ที่มันกว้างๆหน่อยเงี้ย ไม่ ไม่ค่อยมีมุม มันก็ยิงพอง่ายอยู่ แต่ถ้ามันเป็น map ที่ อ่า มีมุมเยอะ อ่ะ ดีโปรแกรมเนี่ย มุมมันเยอะอย่างเงี้ย บางทีอาจจะแบบเจอคนดักก็ได้ แพ้ทางเลยอะ จะบอกว่าปืนนี้มันเป็นลูกซอง ก็แทบจะไม่ใช่ เพราะการเล่นมันแทบจะไม่ใช่ลูกซองเลยเลยเว้ย แบบ อ่า hip fire ปกติมันควรจะนัดเดียวตาย แต่แบบ อ่า โอกาสนัดเดียวตายโคตรน้อยอ่ะปืนเนี่ย มันคือ Marksman Rifle ในคราบลูกซองมากกว่าเว้ย แต่ลองเอาไปเล่นใน Warzone แล้วอ่ะ เออ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าลูกซองเว้ย ไอจุดสี่หนึ่งศูนย์ใน Warzone อ่ะ อันนั้นน่ะเขาเรียกว่าลูกซองเว้ย แต่ใน Black Ops Cold War ไม่อ่ะ เหมือนเอ็งเล่น Marksman Rifle มากกว่า แบบต้อง quick scope ยิง quick scope ยิงอ่ะ โอ้ ผมว่าเป็นปืนลูกซองที่เล่นยากที่สุดละ ถ้าเทียบกับสามปืนอะนะ ไอ้พวก Hauer Spark กับไอ้ Street Sweeper มันยังดูเล่นง่ายกว่าเยอะเลยอะ เพราะเพราะไอ้สามปืนเนี่ยมันยัง hip fire ยิงได้เว้ย แต่ปืนเนี่ย hip fire ยิงอ่ะโดนนัดแรก แล้วกว่ามันจะชักกระสุนอ่ะโดนยิงตายก่อน ถ้าจะเอานัดเดียวชัวร์ๆก็อย่างที่บอกต้อง aim down sight ยิง แล้วก็ต้องโดนประมาณช่วงอกอ่ะ แต่ถ้าคนยิงแม่นๆ มันก็ดี นัดเดียวตายอ่ะมาคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันกับปืนกราฟนะ หรือปืน Galil Assault Rifle ใหม่ซีซั่นหกโอเคนะคลิปนี้หนักไปแล้วเจอกันใหม่กันคลิปหน้าครับผม Going Dark